กินกาแฟครับทุกคน ถ้าเป็นช่องปกติกับพี่น้องครับ
เฮ็ดคือเขาติล่ะ
ก็ทำได้อยู่นะ แต่ไม่มีคนแบบ
ให้บักตามัน
คนเล็ก
support ให้
เออ ฝากตะแช่งเห็นบอก
อืม
โอ้ย ก่อนอื่น โอ้ย ร้อน <laughs> ไม่ก่อนอื่นคอนเทนต์ตัวเองก็ต้องแบบดูโอ้ยอันนี้เหมือนฉี่นะครับ ตอนเช้า ฉี่ อันนี้เป็นหลักฟิสิกส์นะครับ พอดีได้เกรด4ฟิสิกส์ตอนไหน
เกรดสี่ฟิสิกส์ติดศูนย์คณิตศาสตร์
ถ้าผู้ฝนมากถือว่ามึงอะไรถึงติดศูนย์ ศูนย์ฮอตเคมีผมดิ
เร็วอ่ะ
เคมีก็ติดศูนย์
อุ้ยดีนะไม่ได้เรียนสายวิทย์คณิต
พี่ไม่รู้จะเรียนอะไรไหม
เรียนสายภาษาแม่มันหล่นละย่างหน่อยกัน
ไม่ภาษาพี่ก็ไม่เก่งไง
<laughs> นี่ขนาดบ่เก่ง
จริงจริงจริงแต่เมื่อก่อนพี่ไม่ได้ไม่